มาลูกมา มากัดตาน้ำว่าเป็นน้ำว่ามาเบิ่งตาก่อนสิได้ยาล้างแผลสิได้ ยาม่วงทาบ่ มาแล้วไม่แม่เบิ่งตาโอ้ยงามใจบัง มาลูกมาน้ำว่า ว่าสิแลนไปหยอกหมาซะแล้วหมากัดตา เห็นตะวงวงกัดกัน มาดูไหมแม่เบิ่งดูเนี่ย น้ำว่าเอ้ย นั่งหากินหญ้า มามาเบิ่งตาดูลูกเบิ่งตาดู ถึกหมากัดก็เจ็บตาอยู่แล้ว หายาทาให้ อาบน้ำขึ้นแล้วทายา ล้างแผลทายาแหล่ทาหยังให้ มาลูกมามาหาแม่อย่าข้าวก่อนเร็ว พร้อมกินยา เป็นว่าอยากมาเลย น้ำมา มาก่อนลูกมาก่อน เจ็บตาแล้วน้ำว่า มา กัดตามามามาเบิ่งตาดูลูก มาดูมาดูเก็บหลายบ่มาหาแม่ก่อน มาหาแม่ก่อนมาเบิ่งตาก่อน มามามา เก็บหลายบ่เบิ่งตื่นแล้วจันเห็นหมาตื่นยุบแล้วย่านหมาแล้วบัดนี้ ว่ากล้ามาแล้วเห็นหมา ถึงหมากัดตาไม่ไม่แม่เบิ่งตาดูลูก โอ้ยไหนดูกัดไตตา เนี่ย เอ้ยเป็นบาดน้อยหนึ่ง เนี่ยเสียยาท้าให้ ปวดซะแล้วหมาเนาะหมามีพิษได้แขวหมาเนี่ย กัดไตตา เป็นแผล จะไปใกล้มันเด้อวันเนี่ยหมาน่ะ อีหลาสิไปหยอกเขาเขาเขาว่าคิดว่าหยอกเขาคิดว่าอีหลาสิไปซนอีหลาตัวใหญ่เนาะ แม่โทรบอกพ่อซื้อยาล้างแผลมาแล้ว ให้แม่ล้างแผลให้ใส่ยาม่วงให้เนาะ โอ้ยรู้ตัวนี้หลาใช่ปะ ถือกัดใต้ตาขางนั่นขางนี้ว่าเป็นหยัง ถือกัดขางนี้มาเบิ่งดีๆเด้อ ฮะ ห้อยแขวหมาน้อยหนึ่ง ตาโปเลยอีหล่ะ